ประตูเงินประตูทองแล้วค่ะเพื่อนๆงานแต่งงานลูกหมีค่ะ ภาพสวยๆ ตอนนี้แขกมาทานข้าวนะคะ มีแขกดอยอยู่สองคน แขกดอย แขกดอย จะดีแขกดอยโน่โน่จุดตรงนี้มันถือจะเศร้าเลยเด้อ เอา หนูไก่ สวยสวยลูกสวย อ่ะสวยทุกคนสวยทุกคน อ้าว สวยทุกคน มาเด้อขวัญเอ้ย ห้อง หลายๆนะแม่
หมอบอกให้สิมามือวันนี้
มาเด้อขวัญเอ้ยห้องแห้งๆ
เสีย ให้เสีย
เสียงผู้เดียวมันบ่ทันดอก
มันจะทำแต่ทำให้กับมันตา
มาเด้อขวัญเอ้ยเอิ้นเอาขวัญลูกมาแม่
เสียงพระข่าวตัวให้จงเอาจงมาความอุ่นแรงความ ยังใบใหม่แล้วมันจะมายึดเราเราแรกแล้วที่ถึงไปตักใส่ปากปั๊มปั๊มน้ำคนน้ำคมหวานแสบสอดกินหน่อยสักหน่อยแก่น้อยถ้าเป็นคนตายผู้เสียก็ตายคนตายเรามันจึงไปตัวไปทักใส่ปืนนี่ขึ้นฟ้าเป็นคนมาแก่คนมาหลังได้สีความจริงที่ไม่ที่คิดคิดจะได้ ได้สามล้าน ที่สี่ ได้สี่ล้านนะครับเดี๋ยวเอามือมือซ้ายมือซ้ายมามือซ้ายมานะครับเดี๋ยวนะครับ ทางซ้ายครับทางซ้ายครับ เดี๋ยวนะครับ